สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องทักทายสบายดีอู้บรรยากาศลมแห้งๆพี่น้องวานพี่น้องกันลมมาสามสี่มื้อแล้วยังไม่เช้าอากาศกันหนาวนะพี่น้องตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าๆเนาะกำลังสิออกไปหน้าพี่น้องเอาคุณไปใช้หน้าพาไปชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันนะพี่น้องเนี่ย โอ้ยมื้อนี้นะพี่น้องสี่โมงนะไทยเตะกับลาวนะพี่น้องเนาะ <laughs> เสีย เลือกไฟเจ็บกระเจ็บกว่า แต่ถาลุ้นเนาะพี่น้องเกมกีฬาอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ ลาวเขาหอบในประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอ อันขอให้ <laughs> ขอกันรอลุ้นเนาะพี่น้องเอาไว้สิชนะเนาะ ต้องมีหนึ่งทีมที่เขาไปชนะสิเขาไปหอบซิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าอันคู่ซิ่งระวังตีหม้อก็เวียดนามนะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งลาวก็ไทยไปสิได้ผ่านเขาหอบเนาะพี่น้องเนาะ อันลาวกับเขาหอบในประวัติศาสตร์ได้หอบสี่ทีมอยู่ซะสามนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทีมชาติลาวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังเสีย เอาขี้ใส่หน้า
เอาขี้งัวขี้ควายเป็นฝุ่นนะพี่น้อง
คุณสดเลยนะ
ฝุ่นสดจากขี้งัวขี้ควาย
ผมมีเคมีได้นะ นี่เคมี วันบ่มี เคมีได้เป็นฝุ่นชีวภาพ คุณคุณปลอดสารพิษ มีอยู่บ่หอยที่มาซาวไปแต่หัวสองสามของ
มีแหงไปวาน
คือแค่ไปวานบ่ วานอาจจะปลาตาบอดนะ
อาจจะสะดุ้งไปพวก
ขายสอบที่พันบ่ได้ฝุ่นนะพี่น้องสอบสามสิบบาท เขาอย่าไปใส่หมักแตงหมักหมูจ้ะเนาะ
แต่ยังผูกเก็บขายที่ว่าไปใส่
เอาไปกี่ขาย
แม่พี่น้องเตรียมขึ้นรถแหละ เฮ้ยขึ้นนะแม่ ถ้ามาเล็กเล่นตรัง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 พอที่ขึ้นละ เดโดดหนึ่งสองเออเออไปแม่เตรียม แม่เอิญเตรียมไปนะ เตรียมไปแม่ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถนะแม่ โอ้ย โอ้ยเย็นแฮะ เย็นแห้งเลยว่ะ
หนาวพี่น้อง ลมหนาวลมเย็น จะหนาวแบบร้อนกันโอ้ อยากได้
ดื้อดื้อดื้อพวกงาม เออ เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยโอ้ย
พูดคักเลยมาดินแล้วนะแม่ ฮะลุงแบบ
สูง พากันเลยนะเออพากันเลย กูเพื่อพากันเลยข้างหลังเลย
ไก่ๆนึงข้างหลัง แม่พี่น้อง สองสหาย สาม
โอ้ทานไรเนาะ
<laughs> คอยลองนิดหน่อย
เออเออ
โอ้ โอ ว่านี่นะ พี่น้องแน่เด้อ สะหอมแดงอ้อยนะสตางสตรีมแซงวันดินนะ เออลุยลุย อ๋อหัวนะ ก๊กตาลนะพี่น้อง ก๊กตาลก๊กตาล น้องดีมลงก่อนน้องพยาดอนสิเอาคุณไปใส่หน้าที่จะเป๊ะหัวหอย มาตีสตางค์ลงก่อน
เจ้าบ่พูดบ่เฮ้ย ไป
ขอได้ค่ะพี่น้อง
โอ้ย เนาะอันว่าบ่หนาวมื้อนี้ก็หนาวคือกัน โอ้ยไฟไหม้บ่แล้วทงนี่ ยังแต่แถวเฮาได้เดียว หอยหนาวบ่จ้ะ
โอ้ยต้องปล่อยแตกค่ะบาดอีกก็ได้ห้อยนานเลยพี่น้อง
หอยเน่า หอยเน่าหอยเน่า เอาหน่อยหอยเน่า
มันเหลือแหกมัน
คัดเอานะมันจะบ่ได้ถือลูกไปเลย
บอก คัดเอามันบัสดุ เอาสองเนี่ย รุ่นกันพี่น้อง หวานนี่วะ ข้างในก่อนกวนจนข้างหน้า ขา
หัวทีนี่
พี่น้องไม่เรื่องสละเห็นแหละ
เบิดเลย
โคกเนาะเพิ่นบูบัดเนี่ย
เอาผลเถอะเฮาก็ดี
เพิ่นบูพี่น้อง บูห้าหอยค่ะ
โยมื้อนี้เออจะเอา
หมุน คือเป็นหน่อยใช้ละเอาเพิ่นแหละ
ความโหกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บอยแปดที่เพิ่นเอามาเถอะ ใช่ละ
น่ะ แม่นบ่ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง กลัวขึ้นเทิงแน่กลัว
โคโคกเลย เออไปละ ไม่เอา
ฮะ หอยแม่นเด้อ มันขึ้นนอเด้อ
ใช่ มีเรื่องไหนจะหน่วย
เดี๋ยวซ้ำหมา คนเดียวนี่
อ่ะ จะไม่ของใช่ไหม
เด้อ
สามหมากว่าจะใช่
เดี๋ยวซ้ำ
ไม่เป็นไร
ซ้ำหมาเป็นไง
ก็จะ
หอยจู
ครัว ก็จะครัวจนขนาดน่ะ
โยก็จะ
พี่น้อง อันเดียวโอ้ย มันเถื่อมีเห็นกัน ไปแล้วหลังหนึ่ง
เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องมันอยู่ไหนสิ
อ่ะ
เห็นอยู่ไหมเดี๋ยวมันอยู่ไหน
อืม หอยจู แม่นว่าหอยจู
โอ้ยขี่กระต่าย โอ้ยขี่กระต่ายหน่อยนี่พี่น้อง นี่
หัวอีกหัวมันสุด เดี๋ยวที่เขา
เขาจะเอาขั้วจนชุดเรือ
เยอะ เพื่อสิได้หอยมันของดี แล้วไปจนคำจนมืด มันยังหน่อยไปจนมืด
นั่นเลย โอ้ย ตายหน่อย
เดี๋ยว
ซับมันแหละ
เห็นพี่น้อง
ซับเลยให้มันเอาหน่อยพอ โอ้ย
บ่
หอยเน่า
เออดีใจเพื่อน
นี่
ของแท้
เออของแถมมันตัวนี้
เด็ก เออของแท้
ดีเพิ่งเลยพี่น้อง ดี
เจลี
แม่ของมาทำไม
อืม บ่อย่าเลี้ยงขัด
โอ้ มีเรื่องคัดของ
โยกขาดขาด มาถงนะ
เดี๋ยวพี่น้องอยู่นะ จ้ะ
หาก็ได้หน่วยหนึ่งสองสามหมดเดียวมันนี่สามหน่วยเนาะ โอ้ยหายนี่ได้สามหน่วยเนาะ
โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเนี่ย สภาพ อยู่มาโหลดเลยพี่น้องตอนนี้กินเมื่อหน้าเนาะมาเอาปุ่นใส่หน้า เอาปุ่นใส่หน้าได้พี่น้อง
เดือนสี่เดือนหาพูน ยังมีโอกาสสองเดือน
แล้วลงอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย
จูดห้าก็จูดยังคือจูดเป็นไห้อ้าว
เดี๋ยวพี่น้อง
พูดแหละเดือนหาเดือนสี่ยังขันหนาอยู่ มันเหม็นหอนยามมัน
เออว้าว มามาพญาดวงเพิ่นสิบในเกลือแม่นไหมเสียงอย่าคล้อง
เออ บ่เฮ็ดก็ได้
แต่กลัวมึงนะขนาดยืนนี่จังนี่เหมือนละ
น่าเจ้าก็เอาบ่ไหวดอกเฮ้ยมันไหวว่าว่าไปข้าวเดียวมันล่ม
หายยัง
บ่เพื่อสิจูบยามลมพี่น้อง
หัวโจรมันนะดินมันนะ มันดะ
บ่ฟ้าวจูเดือนหายังขันนา
ไม่ร้ายได้แถว มันจะมัน
ให้ให้มันได้เมื่อก่อยก็ได้ห้อยน่ะ
ก็พี่น้อยยังสวยเอา
<laughs> โอ้ยบ่สิมากะ กะแย้มของเงียเหลืองบ่ เงียเหลืองซะอย่าง
จะพ่อน้องไอ้ดง
กะบ่ขโมย
บ่กล้าเดี๋ยวเขาจะไปนอนเผาเอาไว้นอนเอา
ก็จะบ่กล้าหรอกพี่น้องก็จะเอาซื้อก็จะว่าบ่ได้ขอบ่เพียง ขอก็เอาไปเลยก็จะว่าบ่ยาก
เออนี่แม่ โอ้ยมันดีนะ เออ แม่ถูกเรียกเนี่ย
โอ้ยเสือออกแน่กลัว ถ้าออกน่กลัว
เออ
มาแดดเถอะพี่น้องแดดปัดโลก ป้าบ่อต้มเกลือมาเดียวนะ โอ้ก็จะลง หากะเดือนสามพี่น้องเอาคนมาใส่นะ เดือนสี่ยังขันหนาเดือนหายังขันหนา เอาออกมาหน้าบอกว่าง่วงมันนอนบ่ได้ของมันคล้อง คนร้ายพี่น้อง
นาเกลือแม่งอู้
เวีย
แม่อู้แดงไผ่
ป้าพอเรื่อง
แม่มาดูแม่
หาเนี่ยมาฉีดยาเนี่ยกว่า ป้าพี่น้องเนี่ยหมดแดง ตาเจ็บปวดได้ หมดเจ็บปวด ได้ห้อยเมื่อก่อนอยู่บ่ อืมก็แม่สะดุ้งมาอ่ะอ่ะเอาจังนะเดี๋ยว
โอ้ยไม่ได้จะดูเลยสิจิว
<laughs> อันเขียดกบก็บ่มีปีนี้นะโอ้ย ฮะ มาล่มแต่พี่น้องป้า ป้า ล่มคักล่มแน่ล่ม
เดี๋ยวพี่น้อง ท้องไห้ท้องหน้า ธรรมชาติบ้านเฮา ความลม โอ้ โอ้ไปลมกระโดดให้พี่น้อง วิกนะ จนแบบว่า มันสิฮัก เสียงหนาน้อยลมแห้งกว่า เสียงหนาหน่อยฮะ เสียงหน้าหน้าแรง ลมพัดบีบี พี่น้องมากระบก พากินอัลมอนด์น้ำ <laughs> มากระบกกระบก พากินมันมัน โอ้ พี่น้องตอนนี้หลังจากที่เอาคุณใช้หน้าแล้วประมาณหลังเสาเมืองเนี่ย ลมคือแวงแวงอยู่พวกดิ ลมแห้งๆพี่น้องบ้านพี่น้องลมอยู่บ่เนาะหนาวนะ แดดอยู่แต่ว่ามันลมแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่ท้องไร่ท้องนาท้องลม พี่น้องนอนนอนหน้าก็นั่นมันเนี่ยนะ นอนหน้าในที่นี่ก็คือ นอนหน้าเอากลางเว้นนะพี่น้องบ่แม่นนอนหน้าก็คือ นอนดินนะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีตอนนี้นะ ไม่เรื่อง <laughs> หนาวเด้ลืมถือว่าผมมาพี่น้องเอ้ยสั่นและเมาะเจาะเลยนะนะความลมนะโอ้ ลมแห้งพี่น้อง
ไปแหละตากแดดบนน้ำ
หมอนหมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่มีผ้าห่ม <laughs> หนาวแท้ๆหนาวแท้ๆ เย็นแห้งเด้พี่น้องอันสามสี่หาเหมือนอ่ะ มันเย็นมันเย็น มันเย็นจุงเบยได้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  มีเลี้ยงนอนพิงแดดเดี๋ยวนี้นอนในคันนานะมีบริการนอนเผาเนี่ย ไม่เลี้ยงจะคือว่าขึ้นมานอนเทียง
หนาวนอน นอนในโฮมก็ได้
นอนในห้องบ่ได้มันนะ ไปหน่อยยังเป็นว่าห้อยมัน มีเรื่องนอนในห้องบ่ได้สตรีมนอนเซยโอ้ยหนาวพี่น้อง ผมมากแล้วนอนหน้าแล้วพี่น้องบ่ไม่นอนกลางคืนไม่นอนกลางเว้น
นอนหน้าแรกที่นอนหน้าก็ สองเมื่อแรก พี่น้องแน่หน้าก็เต็มแน่พวกน้ำเนี่ยเบิ่งสภาพร่มพวก เนี่ยมันผาดละโป๊โป๊บิ๊กจนสิฮัก งัวจนบ่มาพี่น้องเอ้ยแถวนี้จ้ะ มันจะดอดบ่ ว่าคือสิได้ห้อยหลายเนาะ <laughs> เต็มของบ่พ่อใหญ่
โอ้ จุ่มหนาวแท้นอนตากแดด เด็กนอนตากแดด
อืม
นะโหแล้ววิธีนอนไหวมันหนาว นอนตากแดดพี่น้อง หนาวแห้งเหอะแม่ถ้าได้ใส่เสื้อกันหนาวมาเนาะ
เดือนสามข่อยหัวค่อยปั่นข้าวจี ข้าวจีบ่ใส่น้ำอ้อยแน่นน้อยเศษน้ำตาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ แม่ อัน เอ อคือว่าเบอร์ใส่น้ำมันคือว่านิดหน่อยสตันหวานหนูนะ
อ่านบ่ไหว
สรุปผลงานหาหวยไอ้เครื่องของอะไหม ของพญายดอนกับเมียเลี้ยงกับ DREAM น้ำดีมได้ประมาณ
ครึ่งของของครึ่ง
ได้ประมาณสี่หาหน่วยเนี่ย <laughs> เท่าใดนะแม่อันนี้พญายดอนไปคั่วมาอีกเนาะก็เมเลี้ยงก็ได้บ่สิบหน่วย
เออได้
นี่เนาะพี่น้อง นี่ของห้าวกับของใหญ่ ไปอันเมเลี้ยงว่าไปหาอันค้อน้ำเมียหน่อยมาตืบอีก นี่นะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยขี่กระตายได้พี่น้องบ่เชยเบิ่ง
เขาแหกเนาะจะเขาไปเอาเสือ
หาในขนาดจน เมียหน่อยห้าเมื่อแล้วเหรอพี่น้อง ก็จะเมียปอกก็เลยดีมเช่าได้บ่ได้
ไปหาหอยหมึก
หอยขี่กระตายได้พี่น้องบ่แม่นหอยสลิ หอยนา พามากระบอกกันเด้อ พี่น้องอยากกินหมากระบอก เออ <laughs> ตำหนาโทรศัพท์มันยังเลือง นี่พี่น้อง
กระบอกกระบอกเด
ถามมาเป็นแบบนี้
มักเซมอนนะพี่น้อง
มักแซลมอนมันเป็นปลาแซลมอน เด้ ถามมาแล้วสิเป็นอะไรให้เราไหม เบิ่งสิกินให้พี่น้องเบิ่ง อัลมอนด์อัลมอนด์อีสาน <laughs> อัลมอนด์ลาว
แซ่บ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 
มันก็สิกินแบบมันมันขวดคนน้ำแม่จังเสียน่ะ ขวดมันแซ่บมันมันจ้ะ
เด้หวยลมแหละ ไปในแหละลม หางยังหนาวแห้งแท้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเย็นเย็นๆนี่ลีน่ะ
พี่น้องนะ มันเนาะ
เขาห่มน่ะหนาว
เดี๋ยวช่วงมันที่นั้นมาอีกแม่ลมนะ อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวจับวับแล้วเนี่ย พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเมื่อเลยนะพี่น้องน้ำแห้งที่สองโมงกว่าแหละเออขาทงหน้าขาทงขาทางหนึ่งสองสาม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมานอนหน้าเนาะนอนเวทอยู่หน้าเนาะพี่น้อง แต่เสียที่ลืมถือผ้าห่มมาเออ
เฮ้ยเฮ้ย
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายบายเตรียมตั้ง
เฮ้ย ฮะ เด้อพอพอเด้อ
บาย